สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอีสานเช้านี้นะคะ วันนี้พบกันวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันณภาพรต่อผลนะคะ
ครับ
และคุณคฑาเทพนั่นเองค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่กุ้งครับคุณผู้ชมสามารถติดตามอีสานเช้านี้นะครับได้ที่ทีวีนะครับกดหมายเลข
ค่ะ
11 นะครับดิจิตอลฮะ
ค่ะ
ทาง NBT อุบลใน Facebook นะครับและทาง YouTube NBT 11 อุบลครับผม
ค่ะก็สามารถติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชมถ้าหากว่าสะดวกที่อยู่ที่บ้าน
ครับ
นะคะก็กดไปเลยนะคะที่หน้าจอทีวีหมายเลข 11 ค่ะหรือว่าอาจจะเดินทางอยู่นะคะไม่ได้อยู่ที่บ้านเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดก็สามารถที่จะ
ครับ
ติดตามกันได้ผ่านทางมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะผ่านแฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสานค่ะ nbtubon หรือว่าจะชมรายการย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันผ่านทางช่อง YouTube ของทีวีอีสานนะคะ NBT 11 อุบลนั่นเองค่ะ
ครับทุกวันเสาร์จะมาติดตามหลังจากเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าของท่านโฆษกรัฐบาลนะครับเมื่อสักครู่ท่านก็บอกว่าทิ้งท้ายว่าประเทศไทยสู้ๆ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับผมเราก็จะมีนโยบายมีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ข่าวแรกเดี๋ยวไปที่จังหวัดอุบลกันก่อนนะครับโดยทางสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่2นะครับจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสปท.2นะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568 ครับ ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนายชัยวัฒน์บุญชวลิตผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 นำผู้บริหารข้าราชการพนักงานราชการและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสปท.2 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม ขออภัยครับพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม รวมทั้งเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะครับ ตลอดจนแสดงถึงพลังความสามัคคี ความมีน้ำใจในสังคมไทย และความเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวใจนะฮะในการมุ่งมั่นทำความดีแก่ส่วนรวม และให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาด สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับสถานที่ราชการ ทั้งนี้นะครับภายในกิจกรรมประกอบไปด้วยการร่วมกันปรับภูมิทัศน์ โดยการทำความสะอาดทั้งภายในและภายนอกพื้นที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 และการเก็บกวาดขยะโดยรอบให้สะอาดงามตาอีกด้วยครับ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศของเมื่อวานนี้นะคะที่ทางสำนักประชาสัมพันธ์ที่2ค่ะคุณผู้ชมคะได้ร่วมมือร่วมใจกันเนาะทำความสะอาดบริเวณภายใน
ครับ
ที่ทำการแล้วก็ภายในบริเวณด้านหน้านั่นเองนะคะก็มาช่วยกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของประเด็นที่ต้องติดตามกันหน่อยนะคะเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าสัปดาห์นี้ 9 สิงหาคม 2568 นะคะท่านโฆษกท่านก็ได้เล่าให้ฟังถึงประเด็นที่ต้องติดตามอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
4-5 ประเด็นด้วยกันที่ต้องติดตามแล้วก็เป็นประเด็นที่ต่อเนื่องด้วยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการยืนยันผลการประชุม GBC ไทยกัมพูชานะคะซึ่งก็เห็นพ้องต้องกันใน 16 ข้อที่มีการเสนอนะคะแล้วก็เรื่องของรัฐบาลเร่งเยียวยาผู้ที่สูญเสียจากเหตุชายแดนไทยกัมพูชาเจ้าหน้าที่ 10 ล้านแล้วก็ประชาชนอีก 8 ล้านนะคะโดยนายภูมิธรรมนะคะก็สั่งการให้ทางครม.ยกร่างเตรียมฟ้องอาญาแพ่งระดับโลกหลังกัมพูชาโจมตีทำให้เกิดความเสียหายนั่นเองค่ะแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจไทยต้องไปต่อเปิดทำเนียบพบเอกชนชั้นนำระดับโลกกว่า 30 บริษัทและประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ลุยเปิดปฏิบัติการกวาดลานวัดนั่นเองนะคะซึ่งเรื่องของรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามรับชมกันได้ในทุกวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีนะคะติดตามได้ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และก็เครือข่ายวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศแล้วก็ทางสถานีโทรทัศน์ NBT2 HD ทั้ง NBT 4 ภูมิภาคและก็รับชมผ่านทางออนไลน์ได้เช่นกันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือว่า www.facebook.com/ นะคะ Radio Thailand นั่นเองหรือว่าจะเป็น NBT HD ก็ได้เช่นเดียวกันออนไลน์ก็ได้นะคะ prdd.prd.go.th หรือว่าจะทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดทั่วประเทศ 76 จังหวัดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ติดตามกันเพราะว่าเป็นประเด็นที่ต้องติดตามแล้วก็เป็นประเด็นที่ต่อเนื่องแล้วก็มันอยู่ใกล้ตัวเราด้วยนะคะเราก็จะได้ติดตามว่าตอนนี้รัฐบาลขับเคลื่อนนโยบายประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรากันบ้างก็จะได้ไม่ตกข่าวแล้วก็ได้ติดตามโครงการต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ และท่านโฆษกจิรายุจะเป็นคนที่พูดข่าวเกี่ยวกับรัฐบาลได้เข้าใจได้ง่ายมาก ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับพี่กุ้ง
ค่ะ
และแกเป็นคนที่
ค่ะ
friendly มากๆเลยนะ อย่างประเด็นที่แกเอามาเล่านี่จะเป็นเกี่ยวกับเห็นพ้องต้องกันให้หยุดยิง 13 ข้อจากการประชุม GBC นะฮะ คือตอนนี้ ก็ยังจับตากันอยู่ แล้วก็หลังจากการประชุมเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีชาวบ้านในบางพื้นที่ได้กลับบ้านกันแล้ว
ค่ะ
ก็มีสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็สามารถรับรองได้ในตอนนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปพักแล้วก็จะไปติดตามเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยเรื่องที่จะต้องจับตารวมทั้งเรื่องของตอนนี้ถือว่าสถานการณ์เริ่มที่จะคลี่คลายกันแล้วแล้วก็ทาง
ครับ
นายภูมิธรรมเองรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มี กำหนดการเดินทางลงพื้นที่ที่ชายแดนที่สุรินทร์กันด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันค่ะ ค่ะรวมใจไทยเป็นหนึ่งนะคะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันหน่อยนะคะก็มีหลายประเด็นเช่นกันที่ต้องติดตามค่ะคุณคฑาเทพค่ะ
ครับในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานและตะกร้าสิ่งของพระราชทานนะครับไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำโดยพลเอกนายแพทย์จัดพลวุฒกนกนะครับในฐานะกรรมการมูลนิธิสายใจไทยเป็นผู้เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานและตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 23 นายเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจโดยมีนายภพภูสมปองนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับต่อมานะครับได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานและตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 8 นายเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจโดยมีนายภูสิทธิ์น้อยโสภากุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับ มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อดูแลและให้ความช่วยเหลือทหารตำรวจและพลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บหรือทุพพลภาพจากการต่อสู้เพื่อความมั่นคงและป้องกันอธิปไตยของประเทศชาตินั่นเองครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกำลังหลักในการที่จะปกป้องอธิปไตยของไทยกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของทางผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ แล้วก็คณะท่านก็เดินทางเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจทหารที่รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการที่สนามชายแดนไทยกัมพูชานะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการลงพื้นที่ของท่านหน่อยค่ะ โดยทางพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคุณอนุสราโรจนะประดิษฐ์นายกสมาคมแม่บ้านองค์การทหารผ่านศึกพร้อมคณะก็เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการทหารสนามชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน7นายอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จากนั้นก็ได้เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 80 นายณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ในช่วงเวลา 13:45 น.ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามชายแดนไทยกัมพูชาณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีโดยผู้อำนวยการองค์การนะคะก็ได้มอบของแล้วก็เยี่ยมให้เงินด้วยนะคะแล้วก็บำรุงขวัญพร้อมกับสอบถามถึงสถานการณ์เหตุการณ์แล้วก็ชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญและก็เสียสละเพื่อที่จะปกป้องพื้นแผ่นดินไทยนั่นเองค่ะ ก็ช่วงนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศของการลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจกับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะพี่ๆทหารนั่นเองนะคะ
ครับ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังอยู่แล้ว อย่างท่านพี่ๆทหารนี้ก็เป็นแนวหน้าของประเทศไทย
ค่ะ
ต้องได้รับการสนับสนุนและก็เยียวยาอย่างเต็มเกียรติสมเกียรติตลอดนะครับผม
ค่ะ
หลังจากที่มีการประชุม GBC เปิดเผยถึง 13 ข้อในการหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชานะครับก็ทำให้สถานการณ์คลี่คลายในบางจุด
ค่ะ
ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหลายๆพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็มีการส่งประชาชนกลับบ้านเดี๋ยวไปดูกันว่าเดี๋ยวจะมีการ จังหวัดไหนกันบ้างนะฮะเริ่มต้นกันที่จังหวัดสุรินทร์นะครับโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับเผยสถานการณ์ชายแดนไทยเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับเตรียมทยอยส่งประชาชนกลับในพื้นที่ครับ นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะครับถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาภายหลัง GBC เสร็จสิ้นนะครับโดยระบุว่าขณะนี้สถานการณ์ในหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลายนะครับแต่ยังต้องมีการหารือร่วมกับหลายฝ่ายก่อนจะสามารถตัดสินใจได้ว่า ประชาชนสามารถกลับเข้าพื้นที่ได้ทั้งหมดหรือไม่นะครับจากการประเมินสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนนะครับพบว่าอำเภอสังขะมีบางพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแต่สถานการณ์ขณะนี้สงบแล้วนะครับสามารถกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้เต็มที่ขณะที่อำเภอกาบเชิงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุรุนแรงปัจจุบันสามารถฟื้นฟูและกลับคืนสู่ภาวะปกติได้เช่นกันนะครับส่วนอำเภอปราสาทมี 3-4 ตำบลที่ได้รับผลกระทบบางจุดและมีความเสียหายเล็กน้อยซึ่งอยู่ในระหว่างการเร่งปรับปรุงนะครับให้สามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองสำหรับอำเภอพนมดงรักนะครับมีบางพื้นที่สามารถให้ประชาชนทยอยกลับได้ยกเว้นตำบลตาเมียงและตำบลบักใดนะครับซึ่งยังคงมีการตึงกำลังของทหารอยู่และจะมีการประชุมประเมินสถานการณ์เพิ่มเติมในช่วงบ่ายของวันนี้ด้วยนะครับทางนายชำนาญทื่นตานะครับกล่าวเพิ่มเติมว่าทางจังหวัดได้เตรียมความพร้อมในการเคลื่อนย้ายประชาชนกลับภูมิลำเนาโดยประสานงานกับศูนย์พักพิงและปภ.นะครับพร้อมจัดรถรับส่งและทีมสนับสนุนคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันในการทยอยส่งประชาชนกลับพื้นที่โดยให้ความสำคัญกับผู้ป่วยติดเตียงและผู้ที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษนั่นเองนะครับไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับนายชำนาญชื่นตาครับ
ก็มีแผนรองรับจริงๆแล้วจริงๆเราเตรียมตั้งแต่ก่อนเกิดภัยนะครับในเรื่องภัยต่างๆนะโดยเฉพาะภัยจากการสู้รบอะไรต่างๆเนี่ยก่อนเกิดภัยเราก็เตรียมโน่นนี่โดยเฉพาะทำหลุมหลบภัยเพิ่มมากขึ้นโดยใช้งบบริจาคเป็นหลักนะครับขณะเกิดภัยนะครับเราก็ดูแลในเรื่องอพยพดูแลความภัยดูแลเรื่องอาหารการกินความเป็นอยู่ หลังเกิดภัยนะครับเดี๋ยวเราคงสักพักก็คงประกาศสิ้นสุดภัยนะครับคงประเมินอีกไม่กี่วันก็คงประกาศสิ้นสุดภัยแล้วถ้าเรามั่นใจก็เข้าสู่กระบวนการ ฟื้นฟูบูรณะเยียวยานะครับเราต้องกลับไปดูบ้านเรือนเสียหายจะซ่อมยังไงทรัพย์สินเสียหายนะครับแม้แต่พื้นที่การเกษตรก็ได้ข่าวว่าก็มีสูญเสียเช่นเดียวกันสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งมีระเบียบราชการรองรับที่จะช่วยได้อยู่แต่บางอย่างระเบียบราชการมันมีลิมิตไว้นะครับว่าไม่เกินเท่านั้นเท่านี้อะไรประมาณนี้ก็มีส่วนรัฐส่วนเอกชนแจ้งความประสงค์ที่จะเติมให้กลับคืนสู่สภาพเดิม 100% เลย
ค่ะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของการสำรวจความเสียหายด้วยแล้วก็เยียวยาด้วยนะคะหรือว่า
ครับ
ใครที่ได้กลับไปบ้านแล้วนะคะก็ไปสำรวจดูว่าความเสียหายเป็นอย่างไรแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะเบื้องต้นก็จะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งอบต.แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูความดีใจของพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อยนะคะซึ่งก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีการสู้รบกันด้วยนะคะและที่สำคัญเขาก็มาอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวแล้วเขาจะได้กลับบ้านนะคะอยู่ที่ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเขาบอกว่าดีใจมากๆเลยที่จะได้กลับบ้านในครั้งนี้และที่สำคัญเขาบอกว่าเขาคิดถึงบ้านมากๆเลยนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปสอบถามเขาด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ภาพบรรยากาศของทาง
ไปที่สนามช้างวันแรก ก็ไปอยู่ที่เต็นท์
เขาก็ต้อนรับดีอยู่
ก็ต้อนรับดีอยู่เขาแจกของแจกอะไร โอ้อยากจะให้มันสงบเรียบร้อยอ่ะ ของเราไม่มีปัญหาหรอก เพราะมันมีปัญหามาจากทางเพื่อนบ้านนั่นแหละ ที่เขา อยู่ๆเขาก็อยากจะทำเราก็ทำเลยนี่นะ
อยากให้มันสงบจะได้ทำมาหากิน
อยากให้มันสงบจะได้ทำมาเลี้ยงชีพ ไปตามปกติเหมือนแต่ก่อน ขอขอบคุณ
ขอบคุณครับ
หน่วยงานทุกๆหน่วยงานครับ
ทุกๆหน่วย
ที่ไปช่วย อย่างดีดูแลอย่างดีเลย
ดูแล
ทีนี้ <laughs> ขอขอบพระคุณอีกครั้ง ที่ท่านทุกท่านที่ดูแลพวกเรา พี่น้องชาวอำเภอบ้านกรวดทุกท่านและอำเภอใกล้เคียง ที่ไปร่วม อยู่ในศูนย์ของท่านเนวินทุกท่านสนามช้างครับขอบคุณครับ
คือความรู้สึกดีใจนะฮะที่ประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้อพยพไปที่ศูนย์พักพิง
ค่ะ
และก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์ได้เริ่มคลี่คลายมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนร่วมกันช่วยเหลือประชาชนในจุดนี้ไปดูที่ของทางธนาคารธกส.กันบ้างนะครับที่จังหวัดมุกดาหารแถลงมาตรการช่วยเหลือครอบครัวทหารกล้านะครับที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะบริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ นายอติพิษจันเพ็งนะครับผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยผู้บริหารสาขาในสังกัดร่วมกันแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเพื่อชี้แจงแนวทางการให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวของทหารกล้าผู้เสียชีวิตจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2568 นะครับภายหลังได้รับแจ้งเหตุการสูญเสียทางธกส.ได้เร่งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลและพิจารณาให้ความช่วยเหลือโดยทันทีนะครับโดยอนุมัติการยกหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยทั้งหมดให้แก่ครอบครัวของทหารกล้าจากจังหวัดมุกดาหารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายพิเศษที่ทางธนาคารได้กำหนดไว้เพื่อบรรเทาภาระทางการเงินและเป็นการแสดงความขอบคุณต่อการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพี่ๆทหารอีกด้วยนะครับมาตรการดังกล่าวถือเป็นส่วนหนึ่งของแนวนโยบายการช่วยเหลือด้วยหัวใจที่ธกส.ให้ความสำคัญต่อการดูแลลูกค้าในทุกมิติโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เกิดความสูญเสียอย่างรุนแรงไม่เพียงแต่บรรเทาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจแต่ยังสะท้อนถึงพันธกิจของธนาคารในการยืนหยัดเคียงข้างประชาชนและให้คุณค่ากับความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงนะครับทั้งนี้การดำเนินการเป็นไปตามมติของคณะกรรมการธนาคารนะครับซึ่งได้พิจารณาและเห็นชอบให้ความช่วยเหลือในลักษณะพิเศษนะครับแก่ครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติอันเป็นการแสดงออกถึงบทบาทของธกส.ในการเสริมสร้างหลักประกันทางสังคมให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ยั่งยืนต่อไปครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณธกส.ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเป็นธนาคารที่ส่งเสริมเรื่องของการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็มาดูแลในช่วงที่ลำบากด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดู
กับ
ที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะจริงๆแล้วอุดรธานีก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแต่ว่าเขาก็มีการจัดส่งสิ่งของที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองนะคะจริงๆแล้วส่งมาแล้วรอบนึงแต่ว่าครั้งนี้เป็นรอบที่2นะคะที่ทางจังหวัดอุดรธานีโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็ได้ปล่อยขบวนรถบรรทุกสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นครั้งที่2ค่ะ
อืม
โดยนายราชันสุนหัวนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆก็ร่วมกันปล่อยขบวนรถบรรทุกสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีนำมาบริจาคผ่านศูนย์รับบริจาคเงินและก็สิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาส่งไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดศรีสะเกษโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านบอกว่าขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีที่ได้ร่วมกันบริจาคเงินและก็สิ่งของเพื่อส่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ขอบคุณทหารทุกนายที่ช่วยกันปกป้องอธิปไตยแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคที่นำไปส่งให้ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นน้ำใจของประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีเพื่อส่งไปให้ในการช่วยเหลือทหารที่เป็นกำลังหลักในการต่อสู้ปกป้องอธิปไตยและก็ไม่ยอมให้ใครมาทำลายและช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะแล้วก็กราบขอบคุณทหารทุกนายและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับประชาชนทุกคนที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์อยู่ณขณะนี้ซึ่งคนไทยจะไม่ทิ้งกันนะคะสำหรับสิ่งของที่ส่งไปในการช่วยเหลือในครั้งนี้ก็มี 34 รายการนะคะอย่างเช่นเครื่องนอนเสื้อผ้ายากันยุงหน้ากากอนามัยสบู่แชมพูยาสีฟันแปรงสีฟันน้ำดื่มข้าวสารอาหารกระป๋องเครื่องดื่มชูกำลังยาสามัญประจำบ้านแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้รวมทั้งเงินสดจำนวนหนึ่งโดยเงินสดก็นำส่งเข้าบัญชีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับที่จังหวัดบึงกาฬก็มีการปล่อยรถรวมน้ำใจช่วยเหลือชาวบ้านเช่นเดียวกันนะครับโดยนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิรินะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยนายสมหวังอารีเอื้อรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานลูกจ้างและผู้บริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ร่วมกันปล่อยขบวนรถบรรทุกสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ เพื่อนำไปส่งมอบให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชา ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่า ตามที่จังหวัดบึงกาฬได้เปิดรับบริจาคเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่วันอังคารที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนโดยทั่วไป ร่วมกันบริจาคสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ตามวัตถุประสงค์ ในวันนี้นะครับจึงกำหนดจัดสิ่งของบริจาคชุดแรกนะครับไปยังศูนย์พักพิงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาสำหรับเงินที่ได้รับบริจาคจำนวน กว่า 79,995 บาทนะครับ จังหวัดจะรวบรวมเงินโอนให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนเป็นอย่างยิ่งที่เสียสละ มีน้ำใจไม่ทอดทิ้งกันนะครับ เมื่อเกิดความเดือดร้อนไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆ หลังจากนี้นะฮะจังหวัดบึงกาฬยังคงเปิดรับบริจาคเงินและสิ่งของจะส่งไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนต่อไปอย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ
ค่ะช่วงนี้มาติดตามโครงการดีๆกับทางธกส.กันบ้างโดยเฉพาะเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ตอนนี้ก็ยัง
ครับผม
move on ไปไม่ได้นะต้องมีการติดตามกันอยู่นะคะทุกคนค่ะตอนนี้ล่าสุดทางธกส.เขามีการต้องเรียกว่าอัดฉีดกว่า297ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในการที่จะตัดอ้อยสดนะคะกว่า
ครับ
4.3 ล้านตันเพื่อที่จะลดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.สำนักงานจังหวัดมุกดาหารก็เดินหน้าขับเคลื่อนมาตรการสนับสนุนการตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ในภาคการเกษตรและก็ยกระดับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเข้าสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภายใต้กรอบที่ว่า Green Box นะคะตามพันธกรณีขององค์การการค้าโลกโดยในฤดูการผลิตปี 2567/2568 ธกส.ได้มีการจัดสรรเงินช่วยเหลือเกษตรกรในอัตรา 69 บาทต่อตันอ้อยสดแล้วก็ครอบคลุมเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็มีสัญญาส่งอ้อยกับโรงงานน้ำตาลหลักเกณฑ์ที่กำหนดนั่นเองจากผลการดำเนินงานล่าสุดธกส.ได้โอนเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีเกษตรกรชาวไร่อ้อยแล้วตอนนี้จำนวน 5,631 ราย คิดเป็นปริมาณอ้อยสดรวมอยู่ที่ 4,301,565.22 ตัน รวมเป็นเงินช่วยเหลือทั้งสิ้น 297,700,950 บาทนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นความสำเร็จที่ส่งผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อการลดมลพิษฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหาร นอกจากนั้นแล้วเรื่องของการสนับสนุนธกส.โรงงานน้ำตาลนะคะ แล้วก็ยังขับเคลื่อนนโยบายการลดฝุ่น PM 2.5 ด้วยการส่งเสริมให้เกษตรกรตัดอ้อยสดให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของโรงงานน้ำตาลสหเรืองจำกัดด้วยก็มีการช่วยเหลือเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นทางนายกสมาคมชาวไร่อ้อย จังหวัดมุกดาหารท่านก็บอกว่าทางสมาคมมีเป้าหมายในการที่จะผลักดันให้สมาชิกลดการเผาอ้อยลงให้ได้มากที่สุด โดยถือเป็นพันธกิจสำคัญของชาวไร่อ้อยทุกคนในการร่วมมือกันลดมลพิษทางอากาศ แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเชิงบวกในภาคการเกษตร ในขณะที่ทางนายอติพิษจันเพ็งผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดมุกดาหารท่านเน้นย้ำนะคะ ท่านบอกว่าธกส.พร้อมเป็นกลไกสำคัญในการสนับสนุนเกษตรกรให้มีรายได้ที่มั่นคง ควบคู่กับการผลิตที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รองรับผลกระทบจากปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับเดี๋ยวไปปิดท้ายกันที่จังหวัดเลยนะครับโดยทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลยนะครับประเมินความรู้ความสามารถช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับเพื่อออกหนังสือรับรองเพื่อความควบคุมความปลอดภัยและยืนยันว่าผู้ปฏิบัติงานนะครับมีความรู้ทักษะที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ นายประยูร อรัญรุตนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้เข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถของผู้เข้ารับการอบรมที่มีความประสงค์ขอรับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถในสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งทางนี้ตามพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2557 กำหนดไว้ว่านายช่างไฟฟ้าภายในอาคารเป็นงานที่ควบคุมตามกฎหมายต้องมีการรองรับความรู้ความสามารถจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนจึงจะสามารถประกอบอาชีพได้ตามกฎหมายซึ่งในการประเมินครั้งนี้นะครับมีผู้สมัครเข้ารับการประเมินเพื่อขอรับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถจำนวน 20 คนโดยทางนางสาวสายชนตันอำนวยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลยนะครับกล่าวว่าปัจจุบันผู้ประกอบอาชีพช่างไฟฟ้าภายในอาคารจะต้องมีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนื่องจากเป็นสาขาอาชีพที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะหนังสือรับรองดังกล่าวเป็นการควบคุมมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยและเพื่อยืนยันว่าผู้ปฏิบัติงานมีความรู้และทักษะที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งขณะนี้นะครับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานได้ลดค่าสมัครการขอเข้ารับการประเมินจากเดิมคนละ 1,000 บาทเหลือคนละ 100 บาทเท่านั้นนะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 จึงขอเชิญชวนช่างไฟฟ้าภายในอาคาร สามารถสมัครเข้ารับการประเมินเพื่อขอรับหนังสือรับรองได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ หรือที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลย บ้านเพียตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองเลยนะครับ จังหวัดเลย หรือโทรได้ที่นะฮะ 042810801 นั่นเองครับ
ค่ะใครสนใจก็ลองติดต่อไปก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการอีสานเช้านี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการอีสานเช้านี้สุดสัปดาห์นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ